สวัสดีครับ วันนี้พบกับแพทนะครับ ช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้ผมพาทุกคนมาดูเครื่องตรวจจับโลหะ รุ่นหนึ่งที่ผมใช้งานตลอดใช้งานมาหลายปีและถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตรวจจับโลหะสำหรับใต้น้ำโดยเฉพาะเป็นเครื่องที่มีคุณภาพมีคุณสมบัติหลากหลายเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าตัวเครื่องนี้เป็นรุ่นอะไรไปดูครับ อันนี้เป็นเครื่องของค่าย Minelab จากประเทศออสเตรเลียนะครับ ชื่อรุ่นนี้ว่า Excalibur 2 เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือก้านของเครื่องที่จะทำการค้นหา อันนี้ก้านสั้นเอาไว้สำหรับงานดำน้ำก้านยาวเอาไว้สำหรับเดินงานชายหาดงานทะเล งานน้ำตกนู่นนี่นั่น ก็เปิดกล่องเข้ามาก็จะมีพักแขน มีหูฟังนะครับใส่คาดเอว มีกระเป๋า ตัวเครื่องก็จะ หีบห่อมาแบบนี้เลย อันนี้คือที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่ ถ้าเกิดกระแสไฟมันเต็มมันก็จะขึ้นเต็ม แกะ cable tie ก่อน นี่ครับ เครื่อง นี่ครับตัวเครื่อง ลักษณะเป็นแบบนี้ ใช้ ตัวนี้ประกอบเข้าที่นี่เดี๋ยวทำให้ดู เวลาถอดแบตเตอรี่ก็กดแค่ตรงนี้ ถอดออกมา เสียบเข้ามาล็อก นี่ก็คือเป็นตัวแบตเตอรี่มันจะมีขาของมัน ก็เสียบเข้า แล้วหมุนให้แน่น คราวนี้ ตัวหูฟังก็จะติดมากับเครื่องเลยนะครับตัวหูฟังจะติดมากับเครื่องเลย เก็บสายเรียงสาย แล้วก็ม้วนสายนะครับ พอใส่เข้าตรงนี้น็อตเสร็จปุ๊บเป็นม้วนสายให้สวยงาม แต่ผมมันต้องเรียงดีๆนะครับมีคู่มือแล้วก็มีใบรับประกัน สำหรับการตั้งค่านะครับ สำหรับการตั้งค่า หรือว่าปุ่มต่างๆ ของเครื่องนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูไปเลยนะครับ อันนี้เป็น ปุ่ม disc แล้วก็ปุ่ม all pinpoint ก็คือเหมือนกับว่าตัวชี้เป้า ปุ่มชี้เป้า ถ้าหมุนมาตรงนี้จะเป็นการค้นหาโลหะทุกชนิดนะครับ เป็นการค้นหาทุกอย่างเลยโลหะทุกอย่างเลยโลหะทุกชนิด แต่ถ้าเกิดเรา หมุนมาที่ตรงนี้ disc ปุ่มนี้นะครับ ก็เป็นการค้นหาแบบ โลหะทุกชนิดเหล็กทุกอย่างหาเจอหมด แต่ถ้าเกิดว่าปดหมุนมา ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการตัดโลหะที่เป็นเหล็กเลยนะครับ โปรแกรมไว้ให้ตัดเหล็กไว้แล้วนะครับ ยกเว้นเหล็กชิ้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ปุ่ม volume volume นี่คือปุ่มที่ ไม่ใช่แค่เสียงดังอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่เสียงดังอย่างเดียว เป็นปุ่มที่ไว้เพิ่มความลึก เอาไว้เพิ่มความลึกเลยแหละ อันนี้ปุ่มเอาไว้เพิ่มความลึก อันนี้ปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มเปิด เปิดแล้วก็จะมีเสียงฮัม เปิดให้มีเสียงพอประมาณ เราก็จะได้ยินเสียง เสียงมันออกมาจะได้รู้ว่ามีของที่อยู่ลึกไหม ปุ่มนี้เป็นปุ่ม volume แต่ก็มีความสำคัญตรง ถ้าเกิดเราเปิดน้อยความลึกก็จะน้อย หลายๆ ปุ่มเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบรวมกันนะครับ ถ้าจะหาให้ได้ความลึกสูงสุดให้เปิด volume สูงสุดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ auto นะครับ อันนี้เป็นแบบ auto มันจะสามารถ อันนี้เป็นเหมือนกับ sensitive ก็คือความไวในการตรวจจับแล้วก็ความลึกในการค้นหานั่นแหละ เหมือนกัน แต่ว่ามันจะประกอบกัน คือเวลาตั้งค่าเนี่ย ผมแนะนำให้มาที่ประมาณ 8 9 7 8 9 เลยก็ได้ หรือจะ auto ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ชำนาญให้เปิดที่ auto ก่อน ถ้าคนที่ชำนาญแล้วฟังเสียงสะดุดฟังเสียงอะไรเป็นแล้ว ให้อยู่ที่ประมาณสัก 6 7 8 ประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้นะ 6 7 8 90 จะมีสัญญาณรบกวนเยอะเกินไป เราต้องหาในพื้นที่ที่สัญญาณรบกวนหรือว่าแร่มันไม่ค่อยกวนเยอะมาก เปิดไปถึง 90 ได้ แต่ผมส่วนใหญ่ผมก็จะใช้อยู่ประมาณ 7 8 ประมาณนี้นะครับ ไอ้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับตัดหูกระป๋อง ตัดฝาจีบ ตัดเหล็ก ตัดโลหะ ตัดฝาเบียร์ ตัดโลหะที่เราไม่ต้องการได้ แต่ผมแนะนำว่าการตัดโลหะพวกฝาจีบหรืออะไรพวกเนี้ย บางทีมันอาจจะไปทับซ้อนกับพวกสร้อยแหวนเค พวกอะไรที่มีโลหะผสมเยอะๆ หลายๆ ชนิด เช่นว่าทองผสมเงินผสมทองแดงผสมตะกั่วผสมอะไรก็ไม่รู้ แต่บางทีเครื่องมันจะจดจำว่ามันอาจจะไม่ใช่โลหะมีค่า ผมแนะนำถ้าไปเดินแค่เลข 1 ครับ ขุดไปเลยทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดอันนี้ก็ 1 ครึ่งเนี่ยกำลังดีนะครับ นี่แหละคือหลักๆ เครื่องไม่มีอะไรมากครับ เครื่องมันสามารถกันน้ำได้นะครับ เครื่องสามารถกันน้ำได้ 60 เมตรนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ก็ข้อควรระวังก็เวลาถอดเข้าถอดออกชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ เช็คฝุ่นก่อน เช็ดฝุ่นก่อนเสมอ เวลาลงน้ำเค็มก็ต้องล้างน้ำจืดทั้งหมด ทั้งตัวเครื่องต้องล้างน้ำจืดนะครับ โอเคครับ การรีวิวก็จบเพียงเท่านี้สำหรับเครื่อง Excalibur ตัวนี้ เจอกัน EP หน้า หรือว่าเครื่องหน้าผมจะมีเครื่องไหนมาแนะนำ รอดูครั้งหน้าว่าผมจะมีไอเทมไหนมาแนะนำทุกคน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ